สวัสดีครับ ใครที่ได้ติดตามข่าวเมื่อคืนนี้คงตื่นตกใจกันพอสมควรนะครับ เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐนำโดยกระทรวงการต่างประเทศ ประกาศว่าจะหยุดการออกวีซ่าใหม่เป็นการชั่วคราวให้กับคนไทย และอีก 74 ประเทศทั่วโลกนะครับ ส่วนวีซ่าที่เข้าข่ายนั่นก็คือ Immigrant Visa หรือว่าวีซ่าถาวรนั่นเองนะครับ แบ่งเป็นตามนี้นะครับ 1 Family Base ครับ มาจากการ apply กันระหว่างครอบครัวเช่นสามีที่มีใบ apply ให้กับภรรยานะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ พี่ชายให้น้องชายให้น้องสาว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ apply ให้กับลูกอายุต่ำกว่า 21 แล้วก็ลูกๆครับ apply ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่เมืองไทยมาที่นี่นะครับ แบบที่ 2 ครับ การ apply มาจากการทำงานหรือว่า EB1 จนถึง EB5 นะครับ ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่าคุณหมอ ประเภทที่ 3 ก็คือใบเขียวลอตโต้นะครับ ประเภทที่ 4 ก็คือผู้ลี้ภัยครับ asylum หรือว่า refugee แล้วก็คำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตในตอนนี้ก็คือว่าคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้ว หรือว่าวีซ่าทำงานในลักษณะของ H1B นะครับ แล้วก็วีซ่านักเรียนเนี่ยจะกระทบไหม พวกนี้เรียกว่า non immigrant ก็คือไม่ได้มาอยู่พำนักอาศัยถาวร ฉะนั้นระเบียบถ้าตามนี้นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนที่กำลังสับสนอยู่ให้ปรึกษาทนายเป็นดีที่สุด รวมถึงรอระเบียบครับว่ากระทรวงการต่างประเทศจะออกมาแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็คำถามที่ว่าทำไมเขาถึงต้องมีการระงับครั้งนี้นะครับ เขามองว่าผู้ที่เข้ามาอยู่ที่สหรัฐเนี่ยกลัวจะมาเป็นภาระกับรัฐบาลสหรัฐนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการ apply อย่างเช่น ขอให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่นี่นะครับ จะต้องมีการขอสปอนเซอร์เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เป็นภาระของที่นี่ จะไม่มาขอ benefit ของที่นี่นะครับ นี่ก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับ ไม่มีประวัติ Public Charge นะครับในประวัติการขอต่างๆของเรา ยังไงนะครับ รอระเบียบกันออกมานะครับ แล้วก็ Fox News ออกมาบอกว่า ระเบียบนี้จะเริ่มใช้วันที่ 21 มกราคม ซึ่งทำเนียบขาวได้แชร์โพสต์นี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าก็น่าจะเป็นข่าวที่confirm ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ